สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ของเราครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังจังหวัดพิจิตร เมืองชลวัน ดินแดนแห่งตำนานและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจครับ ในทุกจังหวัดของประเทศไทย มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน และสำหรับชาวจังหวัดพิจิตรแล้ว พระพุทธรูปที่เปรียบเสมือนลมหายใจแห่งศรัทธา เป็นมิ่งขวัญคู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนานนั้นก็คือ หลวงพ่อเพชร ซึ่งประดิษฐานอยู่ณพระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวงครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงตำนาน ความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเพชรกันครับ เรื่องราวของหลวงพ่อเพชรนั้น มีตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาว่า สร้างขึ้นในยุคสมัยเชียงแสน โดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้างครับ แต่ตำนานที่ผู้คนเชื่อถือและกล่าวถึงกันมากที่สุด คือตำนานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธรูปสามพระองค์ครับ ตามตำนานกล่าวว่า มีพระพุทธรูปสามองค์ถูกหล่อขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันที่เมืองเชียงแสน และมีความงดงามอย่างยิ่งประกอบด้วย พระพุทธชินราช พระพุทธชินสี และพระศาสดา แต่บางตำนานก็กล่าวว่า เป็นพระพุทธรูปสามองค์ที่สร้างด้วยพระยาลิไทย คือ หลวงพ่อเพชรแห่งเมืองพิจิตร หลวงพ่อพระพุทธชินราชแห่งเมืองพิษณุโลก และหลวงพ่อโสธรแห่งเมืองฉะเชิงเทราซึ่งไม่ว่าจะตามตำนานใดก็ตาม หลวงพ่อเพชรก็ทรงเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่มีความสำคัญ และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานครับ หลวงพ่อเพชรนั้นได้ถูกอัญเชิญล่องลงมาตามลำน้ำและได้มาประดิษฐานอยู่ที่วัดนครชุม หรือวัดหน้าพระธาตุเก่า ในจังหวัดพิจิตรเป็นเวลาหลายร้อยปี จนกระทั่งวัดแห่งนั้นได้ร้างลงไปทำให้องค์หลวงพ่อเพชรถูกทิ้งไว้กลางป่ารก จนมีต้นไม้ใบไม้ขึ้นปกคลุมจนมิดองค์ครับ กาลเวลาผ่านไปจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในราวปีพ.ศ. 2499 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้มีพระราชประสงค์จะหาพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม เพื่อนำไปประดิษฐานเป็นพระประธาน ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานคร เจ้าเมืองพิจิตรในสมัยนั้นจึงได้เดินทางเข้าป่าเพื่อเสาะหา และได้พบกับหลวงพ่อเพชร ซึ่งขณะนั้นมีเพียงพระเศียรกับพระอุระโผล่พ้นจอมปลวกขึ้นมา เมื่อขุดลงไปจึงได้พบกับองค์พระที่สมบูรณ์และงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ครับ แต่ด้วยความที่หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปที่ชาวเมืองพิจิตรสักการะบูชาและหวงแหนอย่างยิ่ง จึงได้มีการร้องขอต่อทางราชการ เพื่อขออัญเชิญองค์หลวงพ่อเพชรมาประดิษฐานไว้ที่วัดท่าหลวงแทน และได้สร้างพระพุทธรูปองค์จำลองถวายขึ้นไปกรุงเทพแทนองค์จริงครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อเพชรก็ได้ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดท่าหลวง ริมแม่น้ำน่านมาจนถึงปัจจุบันครับ สำหรับพุทธลักษณะของหลวงพ่อเพชรนั้น เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร ศิลปะเชียงแสนยุคแรกที่เรียกว่าสิงห์หนึ่ง ที่มีความงดงามสมส่วนอย่างยิ่งครับ มีพระพักตร์ที่อิ่มเอิบ พระโอษฐ์แย้มเล็กน้อย ดุจดังว่ากำลังจะเปล่งพระวาจาโปรดสัตว์โลก องค์พระหล่อด้วยโลหะสำริด มีหน้าตักกว้าง 1.40 เมตร สูง 1.60 เมตร นับเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่และมีความสง่างามมากที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทยครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเพชรนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ ไม่ว่าใครจะมีเรื่องเดือดร้อน ทุกข์ใจหรือต้องการที่พึ่งทางใจ ก็มักจะเดินทางมากราบไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อเพชร และก็มักจะสมหวังดังที่ปรารถนาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การค้าขาย สุขภาพ หรือการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ในทุกๆปีช่วงเดือนกันยายน จะมีการจัดงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตร ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของจังหวัด ภายในงานจะมีการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมโยงความศรัทธาทางศาสนา เข้ากับวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นได้อย่างลงตัวครับ หลวงพ่อเพชรจึงไม่ได้เพียงเป็นพระพุทธรูปที่งดงามทางพุทธศิลป์เท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นมิ่งขวัญ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม ที่หล่อหลอมชาวพิจิตรให้เป็นหนึ่งเดียวกันมาทุกยุคทุกสมัยครับ หากท่านใดมีโอกาสได้เดินทางไปเยือนจังหวัดพิจิตร ผมขอแนะนำให้ไปกราบสักการะบูชาหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การได้มาสักการะหลวงพ่อเพชรก็ถือเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ และสำหรับการทำบุญที่ทุกท่านสามารถทำได้ง่ายๆ และได้อานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนั่นก็คือ การให้ธรรมะเป็นทานครับ วันนี้ผมจึงขอแนะนำโรงพิมพ์สบายปริ้นท์ครับ สำหรับท่านที่ต้องการพิมพ์หนังสือสวดมนต์เพื่อแจกเป็นธรรมทาน ทางโรงพิมพ์สบายปริ้นท์รับพิมพ์หนังสือสวดมนต์เพียงเล่มละ 9 บาทเท่านั้นครับ พร้อมใส่รายนามผู้จัดทำและมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ มีหนังสือสวดมนต์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์สากล หนังสือสวดมนต์ล้านนา หนังสือสวดมนต์สำหรับนักเรียน หนังสือสวดมนต์พระปริตร 12 ตำนาน หนังสือสวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็น หรือจะเป็นแผ่นพับสวดมนต์ขนาดใหญ่ก็มีบริการครับ การให้ธรรมะเป็นธรรมทานชนะการให้ทั้งปวงครับ เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะพิมพ์แจกถวายวัด ให้ฆราวาสนำไปสวด หรือแจกเป็นของชำร่วยในงานบุญต่างๆ หรือแม้แต่งานฌาปนกิจ ก็ถือเป็นของระลึกที่ใช้งานได้จริง ได้บุญกุศล มีประโยชน์ สุขใจทั้งผู้ให้ และอิ่มใจทั้งผู้รับครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อโรงพิมพ์สบายปริ้นได้เลยครับ รับพิมพ์สิ่งพิมพ์และออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกประเภทจากทีมงานผู้มีประสบการณ์มากกว่า 15 ปี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 095 685 4416 ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 095 685 4416 ครับ หรือจะแอดไลน์ก็ได้ครับที่ Line ID @สบายปริ้นครับ ผมขออนุญาตสะกดนะครับ เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วย SBUYPRINT ครับ @สบายปริ้น สบายปริ้นครับ หรือสามารถสแกน QR Code เพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์ที่หน้าคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน หวังว่าเรื่องราวของหลวงพ่อเพชรในวันนี้จะสร้างความอิ่มเอมใจ และเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ